อ่านะครับอ่าคู่ที่สี่นะครับ รอบแรกนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ น้องออยฝั่งซ้ายนะครับ มวยแทนจากเจ้าของร้านนะครับตั้งจากกล้องมีปัญหาไปนะครับ คนนี้ก็ถือว่าเป็นเต็งสองแล้วนะครับ เพราะเต็งหนึ่งนี้น้องโอเวอร์เรย์กินกินรอบที่แล้วไปแล้วนะครับ ส่วนฝั่งขวาน้องตุลนะครับ อ่ารองแชมป์นะครับ รองแชมป์คนนี้ก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เมื่อกี้ทอยหัวกันแล้วนะครับ หัวก้อยก็เป็นอ่าน้องออยเริ่มก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายเริ่มก่อน
ครับ
อะไร
one draw ครับ โอเค อืมเบอร์เซตใบหนึ่งก็ผ่าน turn
อืม start call start step ครับ call step
โอ้แบบนี้ ก็ได้นี่หว่าแป๊บนึงนะ ผมขอโอเคมีที่ลองละใช้ได้
เออเออไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับต่อ ไม่มีไม่มีผมแค่เอาที่รองการ์ดมาเฉยมันจะได้
เนี่ย เองเอง
เราไม่
ไม่เห็นมือ
ใจเฉยๆเอ่อมี step ครับสุดยอดเทพมานาคีครับฟันเบิร์ดครับ
นี่
โอ้เปิดบินครับ
บ่ายโมงสิบห้าเลย
อุ้ย จบ
ไปเลือกเสื้อบ่ายโมงสิบห้า
จบ turn ครับ
start call one draw โอ้
น้ำอะไรเงี้ย
งั้นก็ลง
อ๋อจะรอให้เขาเสร็จใช่ไหม
ไลท์เบด้าครับ
เฮ้ยเขาอยู่ห้องไหน
แล้วก็จ่ายเท่าไหร่ดีเนาะ เอาเลยดีไหมป่าฝั่งนั้นน่าจะยังไม่รีบหรือเปล่า
หัวร้อน
จ่ายสี่ครับเทมานสี่ผ่าน turn
ไม่ค่อยบายนะ
อืม start call draw มันมีแค่เทคลงกับเทคตีใช่ไหมครับ
ครับมีแค่เทคลงกับเทคตีที่เหลือไม่มีอะไรเลยโล่ง
เทคตีจั่วใช่ไหมครับถ้าจะไม่ผิด
ๆได้ตีจั่วถูกต้อง
โอ้ imagine กันสนุกเลย
ได้สองครับเอ่อแคนนอนพูม่าครับ
มาเลย
จ่ายสองครับเอ่อรีโวโคเลออนครับเปิดสามแปะแปะแปะโอ้ยเอาขึ้นได้ใบเดียวครับทีละที
ครับผม ตีเป้า
มือกี่ใบครับ
มือสามใบ นี่สามใบ
กำลังคิดนะครับแป๊บหนึ่ง อืม attack step ครับแคนนอนพูม่าตีเทคตีจั่วครับ
ไม่แปดครับ
ไม่แฟดครับ
ไลท์พุดา
จบ turn ครับ
ต่อเลย
จบ turn จบ turn
start call one draw
ไลบุดาเลยเหรอ
โอ้ใช้ได้ ใจสาม ซามูไรดากอนอามาสึฮะ
ไม่อยากเจอเลย
ว้าว นี่ก็จะเป็นแดงชนแดงไปเลยเนาะ เหมือนกับแดงชนแดงนะครับ ไกล
นึกว่าจะม่วงจากงานซะแล้ว
แล้วก็ attack step ครับ skill อามาสึถ้าถือ soul core อยู่สามารถยืนเล็งตีได้ครับเล็งตีตัวที่ตัวนั้นเมื่อตีจุด
เจอแล้ว โอเคเอ่อเมื่อบล็อกจั่วหนึ่งติงติงตีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเล็งตี
บล็อกจั่วหนึ่งครับ มีอะไรต่อไหมครับมีอะไรต่อไหม
ไม่มีครับแค่แค่ตีแล้วจั่วแค่นั้นแหละ ยืนตีจั่วแค่นั้นเอง
ๆ ยืนตี
ฝันไหม
อืม เอ่อกำลังคิดครับแป๊บหนึ่ง ไม่แฟดครับ
ไม่แฝดครับ
ตูมตาย
โอเค เหลือมีสองถ้าใช้วิธีนั้นน่าจะง่ายกว่า ตีจั่วครับสามเกม แฟดไหม
โอเคยอมแฟดครับ เฮ้ยเออไม่ได้ดีหว่า
ว่าอีกผ่านไม่ได้เนาะ
ไม่ได้รับไรครับที่จริงหน้าไล่เมื่อกี้เลยพลาดเอง
อาคีเหรอขอคิดก่อนนะ ถ้าใช้วิธีนี้น่าจะง่ายกว่า ฝั่งนั้นอยู่ถ้านั้นไว้
มามามา
เอ่องั้นก็ ให้เขาเลือกเหรอ
ชอบแต่งตัวโป๊อยู่แล้ว
หนึ่งสอง หนึ่ง โอเค ผ่าน turn ครับ
สเต็ปคอสเต็ปรอสเต็ปครับ เล่นพลาดเฉยแล้ว มือกี่ใบครับ
มือมีทั้งหมดห้าใบครับ
แต่สามรีโวโคเลออนครับ
หรือว่าโคเรออน
เฟกลงครับ ฟิลิแคนนอนบึ้มเอ่อไลเบด้าครับ
คืออะไรไม่ได้บิน ระเบิดดังตู้ ย้ายตรงนี้ดีกว่า
ได้เหลือสี่ใช่ไหมครับ
ได้อะไรเหลือสี่
จะได้ พลาดเฉยเลยครับหนึ่งสองสาม
ไว้นั่นแหละแป๊บนึง
แต่สี่ครับ รีริเวอร์ติก้าครับ เรฟ เรฟ
เออแป๊บหนึ่งได้ไหมครับผมขอไปทำมีคนมาส่งของเดี๋ยวผมไปหยิบของแป๊บนึง
อ๋อได้ได้อ่ะเดี๋ยวพี่พอดให้เอาเลยจ้า
พออยู่กี่เม็ดที่ใช้ได้ครับบนตัวกับใน reserve
สามครับ
มีสามโอเคซิลจะกลายเป็นสอง นี่นี่กะเอาไปแล้ว
ไม่น่าเล่นพลาดตีครับบิว เปิดครับ
เขาไอ้
เปิดหนึ่งเปิดสองไม่ติดครับ
โอ้ไม่ติดเลย
สวยสิงั้นฝั่งนี้ แฟลตนะ
เชิญครับ
แฟลตไทมิ่ง เอ่อฝั่งนั้นจะยืนเท่านั้นจะเหลือคอสองคอในการเล่น โอเค Flame Slash ครับ ฟันริเวอร์ทิกา
โอเค
ต่อเลยครับ
อืม ไม่ทำอะไรครับ จบเถิด
Start call one draw นะ
ครับ
Refresh โอเค จ่ายสองเอฟผ่าได้ ยืนรวมกันเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามหมายถึงรวมอะไรครับ
เนี่ย โดนอะไรมา
รวม
ยืน บี พี รวมกันเท่าไหร่ ทั้ง
อ่าแปด
ไอฟินิกซ์แคนนอนกับไอเสือ
แปดพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งโอเค งั้น วิธีนี้แล้วกัน มีคอให้ใช้เหลือเหลือเหลือสองเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จ่ายห้าครับ คอดั้งเดิมมังกรทรงธรรมทำลายสปิริตของคู่แข่งผลรวมไม่เกินหมื่นห้าครับทำลายสองตัวนั้นแหละ
โอเค
แล้วก็ใช้สองเม็ด
โอ้
โอเค เว็บ
โอ้ ของใหม่ของใหม่นะตัวนี้ของใหม่
จากนั้น attack step ตีจั่วครับสี่ gem
แอป
โดบโอ้สี่เจ็บเลย
อ่ะ เออพลาดใจเรา
โอเคของน้องออยนะครับ
จริงๆตอนตี จริงๆตอนตีภูมาหน้าแฟดเลยลืมไป
ได้นะผมผมก็เสียวเหมือนกันว่าคุณจะเอฟผ่าใส่ผมหรือเปล่าเสียวหลังเลยตอนนั้น
พอตีแล้วเจมมันจะ มันจะเหลือ เออ พลาด
คุณออยกับภารกิจสกัดดาวรุ่งไง
ภารกิจสกัดดาบ
จบจัดเลยไม่น่าเลยเรา
เอา มวยแทนนะครับเต็งสองชนะไปนะครับโอ้วันนี้มีสิทธิ์ที่ได้เจอกันหรือเปล่า